ผมด้อมทุยนะครับ
ต้องทุย
อยาก ปรึกษาอาจารย์ว่ารูปบุพการีที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะ ติดไว้ในบ้าน หรือยังไงดีครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ได้หมดเลยแล้วแต่คือเราจะ <coughs> เอารูปภาพคนตายเนี่ยไว้ตรงไหนก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรเลย มันมีไว้เพื่อระลึกนึกถึงบุพการีเราแค่นั้นเอง เรามีใจศรัทธาจะวางตรงไหนก็ได้เพราะเขาเป็นพ่อเป็นแม่เราจะอยู่ตรงไหนก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรเลยมันไปตั้งกฎตั้งเกณฑ์กันเองหมอดูร่างทรงเนี่ยฮวงจุ้ยสินแสอะไรต่างๆกันานาเนี่ยเข้าไปตั้งหลักชอบไปตั้งหลักกันว่าต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้ต้องวางจุดนั้นต้องวางจุดนี้เดินเข้าประตูบ้านมาห้ามเจอรูปคนตายถ้าเจอรูปคนตายเนี่ยปานซี่มันจะไม่ดีมันจะกระทบกับคนในบ้านไปหมดสุขภาพร่างกายคนในบ้านจะไม่แข็งแรง เราสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงได้เกิดจากอะไร เกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอเกิดจากอาหารการกินที่กินมันไม่ดีพอ มันจะป่วยเกี่ยวกับลูกคนตายได้ไงไม่ได้เกี่ยวข้องเลยมันต้องมีเหตุปัจจัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆดังนั้นถ้าลูกคนตายตั้งผิดที่แล้วบอกเขาป่วยแสดงว่าเขาไม่ได้มีเหตุผลพอทุกอย่างเกิดขึ้นต้องมีเหตุและผลของมันลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่งเนี่ยเคยกินเจมาสิบห้าปีเต็ม ขอเมาส์มันหน่อยนะ มันเป็นผู้บริหารหมอเสง แล้วก็มันกินเจมาสิบห้าปีชื่อคุณน้องแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันไปตรวจโรงพยาบาลแล้วไปเจอนิ่ว ไปเจอนิ่วมันมันยังไม่ปวดท้องนะไปเจอนิ่วแต่ยังไม่ได้ทำการผ่าตัดกลับมาบ้านแค่สองวันเตรียมตัวจะผ่าตัดแต่กลับมาสองวันต้องไปผ่าตัดกระทันหันเพราะว่าเกิดอาการปวดท้องซาวไปอะไรมาว่าต้องถัดก็ไปตัดข้างในก็ตัดผ่าตัดเล็กแผลไม่ได้ใหญ่อะไร ปรากฏว่าความกังวลเกิดขึ้นว่าคือเขากลับมากินเนื้อสัตว์ตั้งแต่เขารู้จักอาจารย์นั่นตั้งแต่จะฟังธรรมเขาก็เริ่มกินเขาบอกว่าเขากินเนื้อสัตว์แล้วมันเป็นเหตุไหมว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน เข้าไปกระตุ้นทำให้เขาเนี่ยต้องกลับมาเจอปัญหาตัวนี้คือไปเป็นนิ่ว อาจารย์ก็บอกว่านี่มึงตลกปะเนี่ย การเป็นนิ่วเนี่ยมันเพิ่งเป็นวันนี้เหรอคำถาม คนจะเป็นนิ่วมันสะสมมาหลายปีไหมหลายปีกว่ามันจะเป็นนิ่วแล้วมันกว่าจะเป็นลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ยมันต้องแล้วแต่การจำนวนสะสมในแต่แต่ละปีที่มันเริ่มเกิดความกังวลว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะว่ามันมีความเชื่อเดิมที่เคยกินเจมาตลอดชีวิตปัจจุบันมากินเนื้อสัตว์มันก็เลยมีทำให้เทพเทวาเนี่ยโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายไปกระตุ้นในตัวนี้หรือเปล่าเลยทำให้เจ็บป่วยได้ไข้แบบนี้ ถ้าอยู่ต่อหน้าอาจารย์นี่กระโถนตีปากนะ จะบอกให้แต่นั่นนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยยังมีความเมตตากรุณาอยู่บ้าง ก็ยังไม่ได้เจอกันเมื่อวานก็เลยอัดคลิปไปสอนไปหน่อยนึงว่าสุดท้ายแล้วมันมีเหตุปัจจัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยพอเวลาความกังวลมันเกิดอาจารย์ก็เลยบอกว่า ถ้าเราหยุดกินเนื้อสัตว์นะกลับไปกินผักแล้วมีความเชื่อเดิมอาจารย์เชื่อเลยว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นอยู่หายเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นแพนิค คนเป็นแพนิคนึกออกปะพอเวลามันเริ่มมีอะไรอ่ะแค่มันเป็นนิ่วอ่ะสองวันอ่ะ มันต้องเข้าโรงพยาบาลเลยปวดท้องเพราะอะไรมันกลัว คนเป็นโรคแพนิคคือคนกลัวตายคนเป็นโรคซึมเศร้าคือคนอยากตาย เพราะฉะนั้นเวลามันกลัวตายขึ้นมามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมือไม้มันสั่นจิตใจมันปรากฏมันกลับมาโรงพยาบาลผ่าตัดเรียบร้อยกลับมาโรงพยาบาล กลับมาถึง อาการมันกำเริบต้องส่งโรงพยาบาลตอนตีสอง ไปหาโรงพยาบาลมาบอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยนะปลอดภัยทุกอย่างปกติดีทุกอย่างหมอให้กลับบ้านสุดท้ายต้องกลับบ้านมาเหมือนเดิมเพราะไม่ได้เป็นอะไรไม่รู้จะไปให้ไปนอนโรงพยาบาลทำไมในเมื่อมันไม่ได้เป็นอะไรจิตมันคิดไปเองเกิดความกังวลโรคแพนิคเนี่ยอย่างคุณหนุ่มกรรชัยจะเคยคุยกับเขาอ่ะเขาบอกว่าเวลาเขาขับรถเนี่ยจู่ๆก็ขับรถไม่ได้ใจมันเต้นแรงมือไม้เนี่ยสั่นไปหมดแล้วก็เหงื่อออกมือมีอาการเวียนหัว นั่นน่ะคือโรคแพนิคมันเกิดความกลัวเข้าจู่โจมเขาในขณะนั้นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนมีอาการเนี่ยกำเริบขึ้นมาอาจจะเคยเจอคนเป็นโรคแพนิคหลายคนมือออกมือออกเหงื่อออกมือออกเท้าตื่นเต้นช่วงโควิดคนเป็นแพนิคเยอะมากเชื่อไหม ช่วงโควิดเพราะอะไรมันกลัวตาย กลัวเป็นไงมันเห็นคนตายเต็มไปหมดมันเห็นซ้ำๆทุกวันมันก็เริ่มเกิดความกลัว ใจมันระแวงไปหมดห้องมันฉีดทุกอย่างเดี๋ยวฉีดเดี๋ยวฉีดแอลกอฮอล์นะมันพ่นอยู่นั่นน่ะแล้วมันก็เป็นแพนิคเข้าโรงพยาบาลทุกวันตกเย็นปุ๊บอาการมาแล้วช่วงบ่ายมือไม้สั่นทำงานไม่ได้วิ่งเข้าโรงพยาบาลหมอไล่กลับบ้านไม่เป็นอะไร พอเวลาหาหมอหายแต่หมอไม่ได้จ่ายยาเลยนั่งคุยกับหมอหายเฉยเลยกลับมาบ้านปกติดีวันรุ่งขึ้นเจอคนเยอะๆเอาอีกแล้วอาการออกเพราะอะไรโควิดเป็นคนเยอะใช่ไหมมันมีความสุ่มเสี่ยงเพราะเวลาเจอคนเยอะแพนิคขึ้นเพราะอะไรมันคิดอยู่ตลอดเวลาว่าคนนั้นจะเป็นไหมคนนี้จะเป็นไหมเชื้อโรคใครจะกระเด็นหาเราหรือเปล่าเราจะป่วยไข้ตรงนี้ไหมแล้วเราจะตายไหมเพราะเวลามันคิดเยอะเป็นไงกลัวตายทีนี้จิตมันมีกำลังไงมันก็ส่งผลทางร่างกายเลยเกิดความกังวากังวล มีครั้งหนึ่งอาจารย์เคยเป็นแผลแล้วอาจารย์ไปล้างแผลแล้วหมอเนี่ยเขาต้องทำหมุดอ่ะคือเอาสำลีชุบเบตาดีนแล้วก็ยัดลงไปในแผลเพราะแผลมันเป็นรูใช่ไหมและตอนยัดเนี่ยเจ็บมากเพราะมันยัดลงไปในแผลสดๆอ่ะ ยัดสำลีผ้าก๊อซอ่ะผ้าก๊อซชุบยาแล้วก็ยัดลงไปยัดลงไปเอาไอ้แท่งเหล็กคีบเขาอะไรยัดลงไปยัดลงไปแล้วมันยัดเรามันไม่ได้สนใจเลยว่าเราเจ็บหรือไม่เจ็บขนาดจะพยายามทำสีหน้าให้มันเห็นนะมันก็ยังยัดไม่สนใจ อาจารย์ก็บอกโอ๊ยก็ยังยัดอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่ได้ช่วยอะไรเลยคือการที่เราแสดงอากัปกิริยาแต่มันพูดกับเราก่อนหน้านี้ว่าไงรู้ไหมถ้าเจ็บบอกนะคะกูบอกแล้วเนี่ย จะให้กูบอกยังไงอีกแค่ร้องโอ๊ยนี่ยังไม่เป็นสัญญาณเพียงพอว่าเจ็บอีกเหรออะไรเงี้ยก็ยังยัดต่อไปไม่ได้สนใจอะนะก็ยัดโรงพยาบาลโรงพยาบาลรัฐบาลแห่งหนึ่งเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ยัดไปอย่างเงี้ยอาจารย์ก็แบบโอเคก็ตามนั้นแต่มันก็รักษามันเป็นวิธีการรักษาของเขานะก็คงไม่มีเวลามานั่งใส่ใจเราคนเดียวอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็รู้สึกอะไรรู้ไหมในขณะนั้นอาจารย์เวียนหัว เวียนหัวจะอาเจียนรู้แล้วความดันต่ำแน่นอนความดันตกก็พอเวลายัดเสร็จตรงนี้ปุ๊บ อาจารย์ก็บอกว่าเวียนหัวเขาก็บอกว่า เวียนหัวมากเหรอเขาก็เอาแอมโมเนียอะไรมาให้ดมอาจารย์ก็บอกว่าขอน้ำแก้วหนึ่งก็กินน้ำเข้าไป สักพักเดียวหายปรับปกติทำแผลเสร็จเรียบร้อยแล้วหาย เนี่ยมันเป็นอาการแพนิคขึ้นมาเพราะเกิดจากความที่เราไปนั่งแล้วจะนั่งจ้องแผลตัวเองอย่างเงี้ยนั่งจ้องแล้วมันเจ็บด้วยนั่งดูด้วยอะไรด้วยมันก็เลยกลายเป็นมีอาการเกิดขึ้นมาแต่เราไม่ได้มีความกลัวเลยนะในใจเราไม่ได้รู้สึกว่ากลัวแต่มันเกิดขึ้นเสียเวลาวันนี้วันแรก ตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไรสักพักหนึ่งพรุ่งนี้มาทำใหม่อยากรู้ว่าเป็นเหมือนเดิมไหมนั่งจ้องแผลเหมือนเดิมอาการเดิมเลยเวียนหัวเหมือนเดิมเลยอาจารย์อาเจียนเหมือนเดิมสุดท้ายตอนหลังต้องไปกินน้ำหายเพราะความดันมันตกเวลาไปกินน้ำมันจะดีดขึ้นมาได้ อย่างเงี้ย อาการแบบนี้เลยมันเป็นอาการกลัวมันเป็นอาการแพนิคแต่ในเรื่องอย่างรูปภาพอย่างเงี้ย คนหลายคนพยายามทำตามตามหลักฮวงจุ้ยเพราะอะไรเพราะมันเกิดความกังวลคิดว่าทำตั้งตรงนี้แล้วมันจะไม่ดีเงินทองจะไม่เข้าลูกหลานจะไม่มีความสุขอากงอาม่าบุพการีเนี่ยจะมาทำลายทำอันตรายแก่ครอบครัวถ้าบุพการีเราทำร้ายเรานะเคลี้ยงทิ้งไม่ต้องบูชา ลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าเขาเป็นพ่อเราเราไม่รู้จักคนเป็นพ่อเป็นแม่ตัวเราเองเลยเหรอคำถามคุณเรารู้จักเขาดีไหมถ้ารู้จักเขาดีเราต้องรู้ว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เราเขามีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากับเราขนาดไหนมีความเพียรพยายามในการหาเงินหาทองหาเลี้ยงชีวิตเราได้อย่างดีมาจนเราเจริญเติบโตได้ขนาดนี้พ่อแม่ที่ไหนจะกลับมาละทำลายทำร้ายลูกตัวเองมีแต่ความปรารถนาดีกับลูกอยู่ตลอดเวลาดังนั้นจะตั้งจุดไหนก็ได้เพราะเรามีความเคารพนบนอบต่อพ่อแม่ต่อให้ไม่มีรูปเลยก็ตามแต่ถ้าเราระลึกนึกถึงพ่อแม่อยู่เป็นประจำอุทิศบุญกุศลตามกาลตามเวลาให้กับพ่อแม่อยู่เป็นประจำนั่นขึ้นชื่อว่าเป็นการทำหน้าที่ของความเป็นลูก ทำแล้วแม้แต่ตายก็ยังระลึกนึกถึงคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างถูกต้องตลอดเวลา นี่ให้ทำอย่างนี้เพราะนั้นรูปจะวางตรงไหนก็ได้ไม่ได้เป็นอะไรเลยมันอยู่ที่จิตต่างหากถ้าเราไปกังวล สุดท้ายแล้วไอ้ความกังวลมันทำให้เรารู้สึกแล้วเวลาความกังวลมันเกิดบวกกับความเห็นผิดนะมันจะเกิดอะไรขึ้นเวลาย้ายจุดวางรูปเงินไม่เข้าเกิดปัญหาเอาแหละโทษแล้วว่าวางจุดรูปผิดถูกต้องป่ะเพราะมันมีความเชื่อผิดๆมาฝังในใจว่าถ้าวางจุดนี้จะชีวิตไม่ดีพอเวลาเราไปวางปุ๊บตายแล้วว่าช่วงนี้ปัญหาเกิดก็เลยโทษเลยว่าวางจุดไม่ดีทีนี้ก็เริ่มอะไรเริ่มหาหมอดูเริ่มหาสินแสมาแก้มาปรับ ปรับเสร็จแล้วดีขึ้นนี่ไงชีวิตดีขึ้นแล้วโหสินแสคนนี้สุดยอดสักพักเป็นไงแย่เหมือนเดิมเวลาแย่โทษสินแสไหมไม่โทษมันก็วิ่งไปหาสินแสหาวิธีแก้ใหม่แล้วก็จ่ายเงินไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบเพื่อให้แก้ไอ้ฮวงจุ้ยพวกนี้สุดท้ายชีวิตดีขึ้นไหม เหมือนเดิมไม่ได้ช่วยอะไรดังนั้นจะวางตรงไหนก็ได้ขอให้เรามีใจระลึกนึกถึงพ่อแม่ตลอดเวลานั่นแหละเป็นการทำหน้าที่ของความเป็นลูกต่อแม่พ่ออย่างสูงสุดแล้วเพราะนั้นทำให้มันถูกต้องวางเจตนาให้มันดีเราจะได้ไม่เกิดความกังวลกังวลในการใช้ชีวิตอืม อ่ะ